ดูหน้างานนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเคมาถึงที่หน้าหมู่บ้านแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ลูกค้าเรียกมาติดฟิล์มให้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูช่างติดฟิล์มกันดีกว่านะคะข้างในเลยค่ะเอ๊ okay, ถึงที่หน้างานแล้วนะคะรีวิวก่อนติดตั้งนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ติดตั้งเนาะก็จะสว่างแบบนี้เลยเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวสวยๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะติดเป็น80ทั้งหลังเลยนะคะในซุนก็ยังไม่ได้ติดแบบบ้านสวยมากเลยคะ่ะโอเคเดี๋ยวที่ขั้นตอนทำความสะอาดกระจกนะคะขั้นตอนรีดน้ำนะคะรีดน้ำไล่น้ำออก จากตัวฟิล์มนะคะตรงนี้คือยังไม่ได้ติดตรงนี้คือติดตั้งไปแล้วก็จะสบายสายตาขเ้นเยอเไปนะคะ ภายในจะสว่างแบบนี้เลยนะคะอันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือภายในบ้านนค่ะอุณหภูมิจะเย็นมากเลยเสร็จเรียบร้อยค่ะสว่างมากเลยค่ะภายในบ้านติด80%นะคะโอเคันนี้ก็80%นนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะี่ภายนอกก็จะมืดสนิทแบบนี้เลย ให้ในสว่างคะ่ะโอเคนะคะ